เป็นผู้เฝ้าดู เขาเรียกว่าเป็นผู้เฝ้าดูความจริงภายในตน เราจะไม่เป็นผู้วุ่นวาย อะไรเกิดขึ้นก็เป็นผู้เฝ้าดูดูมัน อย่าไปตัดสินมันเลยเมื่อไหร่ก็ตามเราอยากตัดสินมันมันจะวุ่นวายทันที สังเกตดูนะ สังเกตดูดีๆนะครูบากล้าบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าไปตัดสินสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย เราจะรู้สึกมีความพอใจและความไม่พอใจกับมันทันที ดูมันก็ได้ ดูมันเลยถ้าไม่เชื่อ นั่นคือตัวตน มันเป็นตัวตนเป็นอัตตา มันเป็นความเชื่อ ต่อให้ความเชื่อนั้นจะถูกก็ตามแต่อย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ให้มันถูกเฉพาะของเรา อย่าพยายามไปยัดเยียดความถูกของเราให้กับคนอื่น ไม่งั้นมันจะวุ่นวาย